ทำหน้าเปรี้ยว
อืม
กินยังไงให้หน้านิ่งที่สุด
อือหืออืม
ใครแพ้หมดแก้วเด้อ
โอ้ย
ชน เริ่ม หน้าต้องนิ่งแซ่บๆกันเด้อจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซบค่ะ วันนี้ก็มากับพี่หมวยด้วยจ้ะ
สวัสดีอีกรอบค่ะหมวยพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะ
ค่ะ
ได้เมนูหยังเฮ้าหมวยมื้อนี้
เมนูแกง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผลไม้ป่าตามฤดูกาล
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่หมวยบักแงว
บักแงวหรือว่าลิ้นจี่ป่า
บักแงว ลิ้นจี่ป่า หรือว่าหงอนไก่ภาษาไทย
หงอนไก่
บ้านหนูเขาเรียกว่าเซรเมือน พี่หมวยพูดสิ
ฮะ
เซรเมือน
เซระเมือน
เอ้ยเก่งรอเรือต้องแบบได้โอเค
ค่ะมื้อนี้มีโอกาสมาออกช่องน้องเหมยเนาะค่ะก็ขออนุญาต FC น้องเพิ่นหลายๆเด้อจ้าเนาะมาแซ่บๆนำกันจ้าเอาเลยคุณเหมยกินกับอีหยังนี่
อันนี้ กินกับนี่เจล
ปื้อ
เดี๋ยวให้พี่หมวยราดน้ำปลาร้าเพิ่ม
เอาเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ เทเลยเนาะ
ค่ะเฮ้ยเรายังไม่ใส่น้ำปลาร้าเลยนะพี่หมวย
เอาเททีหลังได้ไหมน้ำปลาร้า
ได้
เค
เฮ้
เจียวมันแห้งโพดเนาะ
ย ค่ะ มา
เอา
สูตรพิเศษน้ำปลาร้า
เป็นของไปบ่ได้เด้อจ้ะ อ่ะเทใส่ในนี้ก่อนดีกว่าพี่ว่าเพราะว่า
อันนี้ป่ะ
แมน
อ่ะ
น้ำตาลมันอยู่ข้างล่างนะโอเค
คนไหม คนจักหน่อยเนาะ
คนจักหน่อย โอ้ยคนดีค่ะจ้ะ อีกรอบ น้ำลายแตก
อีหลี มาทุกคนแซ่บๆนำกันด้วยจ้า
แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ผลไม้ป่าตามฤดูกาลถ้าบ่แม่นยามเพิ่นก็บ่ได้กินเนาะจ้ะนี่
เมนู
มักแง้ว
นั่นละ
เอาเลยเฮา
โอ้ย น้ำลายแตก
น้ำลายแตก มักแง้วนี่ต้องกลืนเม็ดมันบ่
กลืนก็ได้ไม่กลืนก็ได้นี่ มันจะเค็มไหมพี่หมวยน้ำปลาร้าอย่างเยอะ
สุดยอด
โอ้ ตอนนั้นกินลูกยางยังพอแบบ อมหวานแต่บักเนียวนี่คือแบบปี๊ดเลยอ่ะ
เนาะ
ขออนุญาตขายเม็ดด้วยจ้ะ
เม็ดใหญ่โพด
เม็ดใหญ่มาก
พี่น้องสิว่าอันกินบ่เป็นกันได้นี่เขาให้กลืนบ่ มันกลืนบ่ได้จ้ะพี่น้องมันเม็ดใหญ่แล้วมันส้มแห้งโพด
โอ้ส้มแห้ง
เขาบอกว่าอันแต่ก่อนสมัยเด็กมีการแบบโชว์ความเก่งด้วยนะ
พอๆกันกับ ทำไม
ใครกลืนได้ทีละ2 เม็ดก็คือแบบ ผู้ชนะนะหมายถึงว่าประมาณว่าฉันแน่อะไรเงี้ยแบบ
โอ้หนูยังไม่เคยเล่นเลยเกิดไม่ทันจ้ะ
โอ้ย
เอาเดี๋ยวจะลองกลืนอ่ะเม็ดนี้ โอ้
เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ด
เราต้องแข่งกันนั้นกันพี่หมวย ใครทำหน้าเปรี้ยวคนนั้นแพ้
โอ้ตายแพงแต่ยังไม่ได้กินนะพี่น้อง
หนูชอบดูคลิปที่ว่าเขาแกล้งกันเนาะ ห้ามทำหน้าเปรี้ยว กินยังไงให้หน้านิ่งที่สุดทำได้บ่
พูดไม่ได้ว่ะ
บ่
เป็นคนที่แบบ เก็บทรงไม่อยู่
เอาลองดูเร็วๆเร็วๆ ใครแพ้หมดแก้วเด้อ
โอ๊ย คุณหมวย
เอาหน้าเร็วๆนี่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 
เกี่ยวยังดึง
นี่มีแก้วนี่ มา คนละสองลูกด้วยนะประเด็น
ป๊า เอาเริ่มใหม่ก็ได้ เอาถ้าเห็นยังก็เห็ด
อ่ะมาชนเริ่มหน้าต้องนิ่ง
แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ อือหือ ไม่ไหวจริงๆพี่น้องมันเปรี้ยวจริง ยังหลอกหาเรื่องกินเบียร์
ยอมแพ้ยัง ไม่ได้หาเรื่องกินเบียร์
หาเรื่องกินเบียร์ค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ
จะโลดจะโลด ส้มแขวส้มแขว โอ้
จริงๆเขาไม่ให้กินน้ำตามนะเพราะว่ามันเป็นยาระบาย
แต่นี่ไม่ใช่น้ำ
มันก็น้ำปะ มันไม่ได้เป็นตอนไง
อ๋อ โอเค
แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ กินไปเล่นไปน้ำหัวมวนเนาะจ้ะพี่น้องคลายเครียดกันไปอากาศมันร้อนนะคะทุกคน
แต่ว่าอากาศร้อนก็อยากกินเยอะ
ท้องเสียบอก
ท้องเสียได้
คุณไม่เคยเยอะเขามานั่นสิว่าถือกล่องคลิปเจ้าของ แม่ง
อืม
กินเล่นๆได้
สุดยอด
เอ้ โชคดีมากเลยได้กินไวมากปีนี้
ไวจริงค่ะ อยากได้ของป่าก็ไปที่ อะไรนะ
ตลาดโซนสอง
ตลาดป่าสน
วันนั้นฝนตกน่าจะมีอึ่งอีกเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวรอบหลัง เอาอีกมาฝากพี่หมวยอีก ของป่าลายแห้ง นี่แหละคือผลไม้โบราณไหมโบราณด้วยไหม
ผลไม้ป่าโบราณ
ค่ะหายากแล้วทุกวันนี้หายากจริงค่ะเพราะว่า วิวัฒนาการปัจจุบันเนาะ โค่นต้นไม้ตัดต้นไม้ทำนั่นทำนี่
แบบว่า คือบางที ผลไม้นี่แบบสมัยเด็กเยอะนะตอนนี้มันก็แบบมีอยู่แต่ว่ามันก็น้อยนะ
ไม่สูญพันธุ์ โอ้
แต่ก่อน มักอะไรเนี่ย มักแง้ว มักยาง
อือฮึ อะไรอีก ปักผีพวน
แมงสามอย่าง
อันนั้นล่ะเงาะปากเรียกอะไร
เงาะป่า เขาเรียกอะไรวะไม่จำไม่ได้อะคุณ
นั่นแล้วก็ติดค้างอีก มันคลิปกินอ่ะบักลูกยางอะนะ
ไม่ตอนนั้นเคยไลฟ์สดกินกับครูเหมยอยู่เงาะป่านั่นแหละ
เงาะป่า
เขาเรียกอะไรนะ ก็พี่ก็ลืม
นาน
บางเรื่องมันก็จำบ่ได้เนาะพี่น้องแบบว่า เราไม่ได้คิด เราไม่ได้คิดถ้าไม่ได้คิดพอมันนะ
ค่ะ บางทีก็ลืมชื่อเนาะ เงาะป่า ลักษณะก็เหมือนเงาะเลยแต่ว่าเปรี้ยว
แต่บอกพี่พวนนี่เปรี้ยวแห้งไอ้ดีเด้ บอกพี่พวน หรือว่า ลูกนมวัวเนาะ
อือฮึ สมัยแต่ก่อนเนาะเด็กน้อย จะพกอันเขาเรียกนะพริกเกลือใส่ถุงน้อยๆใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋ากระโปรงอ่ะกระโปรงนักเรียนอ่ะ
มีอีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
ที่กินกับพริกเกลือตอนนั้น
อะไร
คนอีสานเรียกใบหมากสมล่มคุณเหมยรู้จักไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้ว่าสุรินทร์เขาเรียกอะไรแต่ว่าคนอุบลเขาเรียก
ลักษณะเป็นยังไง
คือเป็นเหมือนเถาวัลย์เป็นเหมือนเครือใบไม้
อือฮึ อืมอืมอืม
เปรี้ยวๆใบมันอ่ะ กินกับพริกเกลือ
เป็นใบๆเลยเหรอ
เออ ใช่ใช่คือพี่ก็ไม่ค่อยแบบคือนานมากๆแล้วนะบางทีมันก็ลืมเนาะ
อืม
เอออันนั้นก็แซ่บเด้แล้วพริกเกลือก็ใส่รสดีนำแบบแซ่บ
บอก สมัยแต่ก่อนเนาะองุ่นป่าด้วย
องุ่นป่า
เม็ดกลมๆสีม่วงๆสีดำๆอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
นั่นเขาเรียกองุ่นป่า
บอก
ค่ะคันๆแต่มันจะคันๆคอนิดนึง
คนละอัน
ต้องกินจิ้มเกลือ เป็นองุ่นสีดำๆเป็นพวงๆเลย
ไออีกอันนึงที่เป็น อีกอันนึงที่เป็นพวงๆแต่ว่าสีสีแดงๆแบบเขียวๆที่เปรี้ยวๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกอะไร
โอ๊ยลืมอ่ะลืมเฉยเลยทุกคน
พึ่งพึ่ง
โอ้ยอยู่ที่ป่า
บางทีสมัยก่อนเราก็ไม่รู้จักชื่อแต่พ่อแม่พากินไงทุกคน
เออ อ๋อ มันมีอีกอันนึงที่พี่อยากกินหมักเล็บแมว
เล็บแมวอ่ะ ลูกน้อยๆบ่
แมน
น้อยๆเล็กๆอ่ะ
ที่อยู่ตามโพนนะโพนในนา
อืม อืม
ที่มันมีหนาม
อือฮะ
เอออันนั้นอ่ะมันจะออกเปรี้ยวๆหอมๆเอออร่อยดี
อืมอืม อืม คิดถึงวัยเด็กเนาะทุกคน
มีแต่ผลไม้ที่แบบหายากๆแล้วตอนนี้หมักแง้วเอ้ยหมักเล็บแมวน่ะ
กินผลไม้ป่า เด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้จักแล้วนะพี่หมวยไม่ค่อย สมัยก่อนที่เรารู้เพราะว่าหนูไปไร่ไปนากับพ่อแม่ไง
สมัยก่อนก็ ช่วงทำนาเนาะ
อือฮึ
เลิกเรียนไม่ได้ไปช่วยหรอกเพราะว่าแบบพ่อไม่ให้ทำนะแต่ว่าก็แอบไปทำอยู่แอบ
เหมือนกัน ดื้อ
ไม่มันมีปลิงไงแต่ก่อนปลิงอยู่ในน้ำอ่ะก็เลยกลัวทีนี้ไม่ได้ทำแต่ว่าเลิกเรียนก็ไปช่วยแบบไปช่วยหาต้นกล้าบ้างอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบเอา
อือฮึ สมัยก่อนดำนาเนาะ
โค้กเอาน้ำแข็งเอากระติกไปให้แบบคนที่เขารับจ้างเราทำนานะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ช่วยได้แบบเท่าที่ช่วยได้เนาะ
ใช่
เด็กน้อยแต่พ่อไม่ให้ทำนะทุกคน เราก็อยากทำนะความเป็นเด็กเนาะ
ไม่มันน่าสนุกเพราะว่าคนมันเยอะอะไรเงี้ย
สมัยก่อนเราลงแขกเกี่ยวข้าว
เออเกี่ยวข้าวไม่เคยว่ะ
โอ้ยมวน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 
ไม่ได้กระเดะได้ทุกคนคือคนบ่เคยอะเนาะ คือเราเรียนอยู่ในเมืองแล้วนะ
อืม
แต่ว่าช่วงที่ว่าเขาสีข้าวกันนะเอาข้าวออกจากต้นกล้านะเขาเอิ่นมายัง
แต่บ้านพี่หมวยปลูกข้าวอยู่ใช่ไหม
ปลูกนวดข้าวอะ
อืม
วิ่งไปเล่นที่กองฟางอยู่เด้
บอก
แมน
มีความสุขมากเลยตอนนั้น เอ้า
สนุก
ส้มแขวแล้วเนาะ
กินพอประมาณเนาะครูเหมยเฮาย่านมันแบบท้องเสียนะ อากาศมันร้อนด้วย พี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่เด้ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เป็นห่วงเนาะ คอมเมนต์หมวยอ่านอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าบางที
จริง
มันบล็อกนะเนาะ มันขึ้นสีแดงเราก็ไม่ได้ตอบครบนะจ๊ะ
ค่ะ
คือตอบเยอะอย่างเงี้ย มันขึ้นบล็อกสีแดงอัตโนมัตินะคะทุกคน บ่แม่นว่า
หนูเคยเป็น
บ่แม่นว่าหยิ่งหรือใดๆเด้อจ้ะพี่น้อง บ่เคยคิดแม้แต่นิดเดียวเด้อค่ะ ถ้ามันบล็อกก็ตอบบ่ได้เนาะจ้ะ แต่ว่าเราอ่านเห็นนะ
อ่านเห็น ใช่
ก็ขอบคุณหลายๆ
วันนี้ก็กินบักหงอนไก่เนาะ บักแงว
บักแงว
บ้านหนูก็เซระเมือนเนาะ
เซระเมือน
แซ่บๆ ส้มแขว ตื่นเลย
ส้มแฮง ตอนเนี้ย ส้มอีหลี <laughs> เผ็ดๆ ซ่วงๆ ค่ะ กับแจ่ว
ค่ะ จังไหนก็ฝากติดตามหนูทั้งสองเลยนะคะ วันนี้ก็มากับพี่หมวยพากินพาแซ่บนะคะจังไหนก็ฝากติดตามนำเด้อ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย